ใครที่คิดไม่ออกเนี่ยนะคะ ไม่ต้องคิดแล้วค่ะ เลือกเลยจ้าสำหรับกาแฟยอดรักนะคะ กาแฟที่หญิงลีเลือกที่จะให้ดูแลสุขภาพรูปร่างตลอดมา รสชาติอร่อยมากๆเลย หอมเข้มข้นนะคะ ไม่มีน้ำตาล กินดีวันละ2ซองค่ะ เร่งเผาผลาญนะคะ เบิร์นไวนะคะ ขับถ่ายดีไม่ปวดบิดไม่ปวดท้องไม่ดื้อยา ไขมันสะสมมานานก็ลดลงได้ค่ะ ทานตัวไหนก็ไม่เห็นผลเท่าตัวนี้เลยนะคะ จะบอกได้เลยว่ารักเลยค่ะหญิงลีรักเลยค่ะ คนที่เป็นเบาหวานและความดันก็ทานได้นะคะ1ห่อใหญ่นะคะ ราคาเพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีตั้ง 30 ซอง คุ้มมากๆเลยจ้านะคะห่อใหญ่มากด้วยนะคะ ทานได้ตั้ง 1 เดือนเต็มๆเลย หรือว่าใครอยากจะทานแล้วเห็นผลชัดเจน ก็ทานยาวๆนานๆไปเลยค่ะ เรามีโปรพิเศษนะคะ 4 ห่อเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลดพิเศษเลยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ แถมส่งฟรีปลายทางให้เลยนะคะ รับของก่อนค่อยจ่ายเงินจ้า